สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้pikพามาดูรีวิวเสื้อแฟชั่นนะคะ คัตตอนเกรด A นะคะ วันนี้pikมาทำราคาโปรโมชั่นให้ ราคาปกติรุ่นนี้อยู่ที่ราคา 4,500 บาทนะคะ รอบนี้นะคะ pikมาทำราคาให้ที่ราคา 3,900 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ รีบเลยค่ะ ก่อนที่สินค้าจะหมด เดี๋ยวพามาดูงานกันนะคะว่างานสวยขนาดไหน ส่วนมากงานคัตตอนมันก็จะออกแนวสไตล์แบบเชิ้ตค่ะทุกคนนะคะ มันออกแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตออกแนวแบบกึ่งๆ จะออกแนว Uniqlo ด้วยซ้ำไปนะคะ เป็นงาน USA นะคะ แต่ว่างานเขาก็ค่อนข้างจะก๊อปปี้แบบโอเคอยู่นะนะคะ เพราะว่างานสวยเชียวค่ะ ออกแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะ เอาไปต่อยอดนะ ชอบแบบแนวเชิ้ตๆนะคะ รุ่นนี้พี่pikว่าถูกอกถูกใจแน่นอน แล้วก็มันเป็นงานแฟชั่นที่สามารถขายได้นะคะ ตลอดนะคะ ไม่เน้นว่าเป็นฤดูใดฤดูหนึ่งนะ แล้วก็ที่สำคัญคืองานมันออกแนวสปอร์ตนะคะ ขายได้ขายดีด้วย แล้วก็ต้นทุนต่ำกำไรสูงตัวนี้ตกเฉลี่ยต้นทุนต่อตัวอยู่ที่ประมาณตัวละ 20 บาท ได้จำนวนเยอะมากทุกคนนะคะ แนวงานสวยนะคะ detail เลิศชนะเลิศไปเลยแหละ detail เขาอะสวย สีพื้นยังสวยเลยนะคะ สีพื้นยังสวยเลยทุกคนนะคะสวยๆนะคะ ออกแนวเชิ้ตนะคะ ส่วนมากคัตตอนส่วนมากก็จะออกประมาณนี้นะคะ แนวเชิ้ตนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นออกแนวเชิ้ตแบบสวยๆเนาะนะคะเดี๋ยวpikจะให้ดูแบบชัดๆ เชิ้ตแต่ก็เป็นเชิ้ตสวยไงทุกคนเนี่ยค่ะเห็นไหมเชิ้ตแบบเท่ๆสวยๆสีพื้นก็สวยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นสีพื้นเนี่ยค่ะนะคะนี่ขนาดสีพื้นนะคะ สีพื้นยังสวยเลยมาเดี๋ยวดูงานแบบเรียบๆเนี่ยค่ะสวยๆนะคะสำหรับใครที่สนใจรีบเลยค่ะ ก่อนที่สินค้าจะหมดนะคะ เพราะว่าสินค้าหมดเร็วมากนะคะ มาเร็วหมดเร็วมากนะคะ เพราะว่าลูกค้านะคะก็คือเน้นแบบกลุ่มวัยรุ่นได้วัยกลางได้ประมาณนี้ก็คือผ้ามันไม่ออกแก่มากนะคะ ตัวนี้เน้นเป็น oversize นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ over มาก L XL XXL มีบ้างส่วนน้อยนะคะ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดได้นะ เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เพจโกดังบ้านpik 888 ค่ะ